คู่ครองน้องเท่านั้นที่พี่ไม่ปองแม่เนื้อทองของฉัน
จะสักกี่ปี ที่รอตรงนี้ก็รอไหว ก็รอมาแล้วตั้งมากมาย จะรอเรื่อยไป
มาลงมาหาพี่แล้ว
ให้เธอสงสาร โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกัน
ทำไมเล่าก้านตอง
เพราะคำรักที่คงมั่นไม่พันไม่แปล แม้ สักนาที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหา ทุกที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปลี่ยมล้นข้ามปี
จริงนะ
เธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีให้เธอผู้เดียว
อีกไม่กี่ปี จงรอวันที่ไปชื่นชม จะหอมแก้มน้องให้สาสม ถึงแม้นั้นนมก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหน ไม่แลเลี้ยวรักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียวน้องจึงต้อง รอ
วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยก้านตอง
ปากหวานจังเลย
ใส่ชุดสีเดียวกันด้วยใจตรงกันเลยนะ
ไม่ต้องเลย นัดก้านตองออกมาเนี่ยแสดงว่ามีธุระสำคัญแน่ๆเลย
พี่ก็ต้องมีธุระสำคัญสิก้านตองเอาไว้ พี่จะบอกก้านตองกันแล้วกันตอนนี้นะพี่สันติ ขอกอดก้านตองให้หายคิดถึงก่อนได้ไหม
อายคนเขา
อายทำไมเราคนก็ดูกันเยอะแยะเลย รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจจะหลับ จะนอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหา ทุกที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ เปลี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟัง